สวัสดีครับผมเพื่อนๆคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นเป็น Desperado ทองนะผมเป็นรับคีย์7วันนะครับผมเพิ่งได้มานะครับผมก็จะประมาณนี้เลยความแรงก็เท่าเดทธรรมดานะผมตอนนี้ผมก็มีเดทธรรมดาอยู่5กระบอกนะประมาณนี้เลยนะครับผมเดท5ดาวนะครับผมอันนี้มี2กระบอกนะครับผมแล้วก็เดทอันนี้ได้ฟรีนะผมอันนี้ก็เป็นเดทเติมเอาเป็นเลสซีรีส์นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาเล่นเดททั้งเกมนะครับผมเป็นซิงเกิลนะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูขำๆนะครับ มาครับผมเพื่อนๆก็ได้ห้องเล่นกันแล้วนะเป็นซิงเกิลด่านใหม่นะไม่ใช่ด่านโกดังนะครับผมตอนนี้ก็หาผู้โชคดีก่อนนะศพแรกจะเป็นใครครับผม ตัว0 บาทเหรอผมยิ่งชอบเลยอย่างนี้ตัว0 บาทเนี่ยยิ่งห้าวนะนี่ข้างหน้านะครับผมเพื่อนๆวิ่งผ่านไปตัว0 บาทนะครับผม ตอนนี้ก็วิ่งตามเลยแล้วกันนะ ยิงไปนัดแรกไม่ตายครับผมนัดที่2ค่อยตายครับผมข้างหน้ามี ยิงไปนัดหนึ่งโอ้โห ไม่ตายซะด้วยนะเพื่อนๆไม่ถูกนั่นแหละเดี๋ยวเขากำลังวิ่งมาหาผมนะตอนนี้ เก็บไปครับผม ตอนนี้เก็บไป3คิวนะเพื่อน วิ่งหาเหมือนเดิมหาผู้โชคดีนะครับผมนี่ไง กดเน้นๆครับผมหลังหักครับ ด้านซ้ายมือได้ยินเสียงนี่ไงผู้โชคดีครับผมอันนี้คือแคนผมนะเนี่ย อ้าว เรายังไม่ตายนะผมเก็บไป5ตัวแล้วตอนนี้เพื่อน ก็หาผู้โชคดีก่อนตอนนี้ ไม่รู้ว่าอยู่ไหนกัน คนก็เยอะนะแต่ว่าด่านนี้มันก็นี่ไงข้างหน้า นัดเดียวจอดครับผมปืนทองมันแรง เป็นปืนฟรีซะด้วยนะเพื่อนนะ ได้มา7วันนะทาง GM ก็ได้แจกในเพจนะเพื่อนนะใครที่ยังไม่ได้ก็ไปรับนะครับผม 10,000 โค้ดนะครับผม วิ่งหาผู้โชคดีก่อนตอนนี้อยู่ไหนเอ่ย ทำไมไม่เห็นวะนี่ไงโอ้โหนัดเดียวจอดครับผมผมก็นัดเดียวจอดนะ ตายก็เกิดใหม่ครับผมนี่ไงนัดที่2ครับผมนัดที่3ค่อยร่วงครับผมโอ้โหยิงระยะไกลไม่รอดครับผม มีข้างหน้าครับผมยิงไปแล้วนัดหนึ่งนัดที่2ครับผมเรียบร้อยเรียนแตกครับผม ก็ได้เดินหาเหมือนเดิมนะเพื่อนเดินหาไปก่อน หาผู้โชคดีข้างหน้าผมได้ยินเสียงแล้วข้างบนนี่แหละนี่ไงหลังหักครับผมเหรียญแตกครับผม ยิงไปนัดหนึ่งนัดที่2ครับผมโดนใครล้าวะนี่ อย่าพึ่งไปนึงเพื่อนใส่ลูกก่อน นัดเดียวจอดครับผม ข้างหน้านี้นัดที่2ลมครับผมโหลมจัดเลยวะ มีดฟันโอ้โหไม่รอดครับผมเพื่อน เอาใหม่ครับเอาใหม่ตายก็เกิดใหม่ครับผม เพราะว่าด่านนี้มันเป็นด่านซิงเกิลนะตายรัวๆนี่ไงผู้โชคดีข้างหน้า วิ่งไปหาเลยโอ้โหล้มเลยวะ อยู่นั่นไงนี่นัดแรก นี่นัดนี้ตายแน่นอนครับผมตัว0 บาทผมชอบเลย บอกเลยว่าตัว0 บาท ชอบมากข้างบนมี ยังไง ยิงนัดหนึ่งไม่ตายครับผมโดดลงไป ซ้ำหน่อยนี่โอ้โหยิงโคตรลมเลยเพื่อนๆลมจัดเลยอะ ไม่ต้องคาดหวังเอาอันดับหนึ่งนะยิงไม่ได้แน่นอนนะเพื่อน ข้างบนนี่ไงวิ่งไปแล้ว ด้านขวามือ ไปไหนเพื่อนยิงหลังไปนัดหนึ่งครับผม เรียบร้อยครับผมยิงขาครับผมโอ้โห คนนี้มันแอบอยู่ข้างบนว่ะ ไปหากันใหม่หาใหม่นัดเดียวจอดครับผมบอกเลย นัดเดียวจอดครับผม ไม่ต้องได้เล่นนาน ต้องยิงหลายนัดครับผม นัดเดียวก็จอดข้างบนก็มีหนึ่งคนนะ นั่งอย่างนี้แหละ นั่งอะไรเพื่อน นั่งอะไร ข้างล่างครับผม ยิงไปนัดหนึ่งโอ้โห ไม่ตายครับผม ประมาณ50ลบนะเมื่อกี้ยิงอีกนัดหนึ่งโอ้โห ไม่ตายว่ะเพื่อน เกินไปว่ะ ไม่ตายครับผม ตัวไหนไม่ตายเมื่อกี้ นัดเดียวจอดครับผม วิ่งขึ้นเบียงหน่อยดิ ข้างล่างจะมีไหม ด้านซ้ายมือ ไม่มีครับผม มีคนยิงผมว่ะ ยิงจากข้างหลังซะด้วย เอาไหมเอาไหมเอาไหม เกิดข้างหน้าได้ปะ วิ่งตามเลยแล้วกันนะเพื่อนนะ เขาไม่เห็นผมว่ะ เฮ้ยฮัลโหล เห็นไหมเนี่ย ฮัลโหลฮัลโหล กลับมา ยิงนัดหนึ่ง นัดที่สองครับผม ร่วงครับผม ข้างบนจะมีสักตัวไหม ด้านซ้ายมือนี่ไง นัดเดียว นัดที่สองครับผม ลูกกระสุนหมด ขอใส่ลูกก่อนแป๊บนึง โอ้โห เขาใส่พกมาเพื่อน มา ข้างล่างก็เกิดอะตัว0 บาทว่ะ ชอบอะ ไปไหนแล้วเมื่อกี้เนี่ย ตัว0 บาทผม อยู่ไหน ยิงไปนัดหนึ่งครับผม นัดนี้ตายแน่นอนครับผม โอ้โห ลมว่ะ กระสุนหมดว่ะเฮ้ย แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งตัว0 บาทเนี่ยผมชอบ นัดเดียวจอดครับผม เลือดเหลือ26นะเพื่อนตอนนี้ กำลังหาผู้โชคดี โอ้โห ถ้าเกิดอย่างนี้ก็เรียบร้อยสิผมเนี่ย ด้านขวามือได้ยินเสียงเขายิงกัน ตรงไหนวะ ทีนี้ เดินหาเหมือนเดิมนะเพื่อนละ ยังไงข้างบนนี่ไง ต้องเสร็จผมแล้วยิงไปนัดนึงโอ้โห ไม่ตายอ่ะเพื่อน มีตัวเกิดข้างหลังว่ะ ไม่ต้องคาดหวังเอาอันดับหนึ่งนะ ยิงไม่ได้แน่นอนนะเพื่อนนะ เล่นขำๆสนุกๆแล้วครับผม ครับผม มาลองปืนเดททองนี่นัดเดียวตายครับผม เดินหาเหมือนเดิม ข้างหน้าผมนี่ไง โอ้โห เหลือ2นัดว่ะ นัดที่2ก็เรียบร้อย โอ้โห มีคนมาซ้อนมาเพื่อน เอาใหม่ เอาใหม่ วิ่งหาเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้ คุณไม่เห็นผมจริงๆเพื่อน นี่หลังหักครับผม ข้างหลังยิงมาเลือดเหลือ7เรียบร้อยเลย อยู่บนเบียงเลย มาจะได้ยิงสักตัวไหมก่อนจะจบเนี่ย โอ้โห ก็จบเลยครับผม ก็ไม่ได้อันดับหนึ่งนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับปืนเดททอง 7 วันที่ไปรับคีย์มาจาก ทาง GM นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยนะครับ คลิปหน้าผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับปืนอะไรก็รอติดตามนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะครับ